สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน chawachawanee และคุณกำลังฟัง Chawable Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในต่างแดน และการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง
เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ ที่จะโทษดินฟ้าอากาศเวลาเราทำอะไรไม่สำเร็จ แต่ไม่อยากโทษตัวเอง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Chawable Podcast ค่ะ ใน episode นี้ค่ะเชาจะมาพูดถึง Cognitive Dissonance กันค่ะ ความหมายของมันนะคะก็คือความไม่สอดคล้องของการรับรู้นะคะ แหมพอแปลแล้วก็อาจจะยังงงอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเชาจะเล่าให้ฟังนะคะ Cognitive Dissonance ค่ะ เกิดขึ้นในใจเรา เวลาที่การกระทำกับสิ่งที่เราเชื่อมั่นมันขัดแย้งกันค่ะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกเครียดค่ะ แล้วบางคนนะคะ ก็จะหาทางออกจากความเครียดนั้นด้วยวิธี Cognitive Consonance โดยการพยายามล้างความขัดแย้งระหว่างการกระทำกับสิ่งที่เราเชื่อค่ะ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยเห็นบางคนนะคะ ที่พยายามหาเหตุผลมา support ที่ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการบิดเบือน เช่น คนคนหนึ่งค่ะ อาจจะมีความเชื่อว่านักการเมืองคนหนึ่งเป็นนักการเมืองที่แบบมือขาวสะอาดเลยค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ก็มีการเปิดโปงการทุจริตของนักการเมืองคนนี้ นะคะ แล้วแทนที่คนนั้นเนี่ยจะยอมรับข้อมูลใหม่ว่านักการเมืองคนนั้นน่ะ แบบเขาไม่โปร่งใสแล้วนะ แต่ ในที่สุดนะคะ คนนั้นเขาก็จะสรรหาเหตุผลนะคะ บอกว่านักการเมืองคนนั้นค่ะ เป็นนักการเมืองที่จงรักภักดีมากเลย <laughs> เห็นไหมคะว่าเหตุผลมันเหมือนแบบหลอกตัวเอง ที่น่ากลัวไปกว่านั้นนะคะ บางคนอาจจะหาทางออกจากภาวะ cognitive dissonance เนี่ย โดยการรับรู้แต่แบบข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอแต่สิ่งที่ตัวเองเชื่อค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นคนที่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมาอย่างยาวนาน แบบหัวปักหัวปั๊มเนี่ย บางรายก็แบบ เหมือนแบบอยู่กับ คนละโลกเลยก็มีนะคะ ดังนั้นนะคะการที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าม็อบเยาวชนปลดแอกนะคะ มีนักการเมืองชักใยอยู่เบื้องหลังแน่ๆ นั่นก็มาจากภาวะ cognitive dissonance นั่นเองค่ะ เพราะสิ่งที่เยาวชนออกมาเคลื่อนไหวนั้นนะคะ ขัดกับสิ่งที่ตนเองเชื่อและศรัทธามาโดยตลอดค่ะ แล้วท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังอยู่ในภาวะ cognitive dissonance เนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเชาเชื่อว่าทุกคนพัฒนากันได้นะคะเชาไปเจอบทความหนึ่งใน Medium ค่ะ บทความนั้นนะคะมีชื่อว่า Drastically Improve Your Life by Removing the Cognitive Dissonance นะคะ เขาก็ได้บอก 3 วิธีในการที่กำจัดภาวะ Cognitive dissonance เนี่ยออกจากชีวิตเราเพื่อพัฒนาชีวิตเราให้ดีขึ้นค่ะ ข้อแรกค่ะคือ rejecting the conflict ก็คือปฏิเสธความขัดแย้งค่ะ เขาบอกว่า in order to continue their behavior, people choose to disagree with the information they have even though it's probably correct. ในการที่จะ ทำพฤติกรรมของเขาต่อไปเนี่ยนะคะ พวกเขาก็จะเลือกที่จะไม่เห็นด้วยกับข้อมูลที่เขามีนะคะ ถึงแม้ว่าข้อมูลนั้นมันจะถูกค่ะ For example, smokers will say that cigarettes are not that bad at all or they don't care about the effects. ตัวอย่างเช่นนะคะ คนที่สูบบุหรี่เนี่ยอาจจะบอกว่าบุหรี่เนี่ยมันไม่ได้แย่ มันไม่ได้แย่เลยนะคะ หรือเขาอาจจะไม่สนใจเกี่ยวกับ ผลกระทบของการสูบบุหรี่ก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ก็คือ justify ก็คือพิสูจน์ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกค่ะ It's easy to justify a wrong action by looking at the other people. มันง่ายนะคะที่จะพิสูจน์การกระทำที่ผิดโดยที่มองไปที่คนอื่นค่ะ Yes, there are many smokers out there, so why is such a problem if I smoke too? นะคะ ใช่ มันมีแบบคนสูบบุหรี่มากมายเลยนะคะ แล้วทำไมมันถึงเป็นปัญหาถ้าเราก็สูบบุหรี่เหมือนกัน นะคะ เขาบอกว่า observe exceptional people, copy their positive actions ก็คือให้สำรวจคนที่แบบมีความพิเศษ แล้วก็ให้เลียนแบบพฤติกรรม เลียนแบบการกระทำที่แบบเป็นด้านบวก นะคะ Don't justify your bad behavior by looking at small negative part of someone's life. You always find excuses. ก็คือประมาณว่าอย่าพิสูจน์ พฤติกรรมที่แย่ของเราโดยการมองไปที่ ชีวิตของคนบางคนในกลุ่มนั้นที่แบบเป็นด้านลบๆอะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะ หาข้อแก้ตัวได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะคือ changing the behavior ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ เขาบอกว่า the last way is by far the most beneficial ก็คือเป็นวิธีที่แบบ มีประโยชน์มากที่สุดนะคะ You're not only removing the mental conflict and unease, you're also changing your actions and becoming a better version of yourself. เขาบอกว่ามันไม่แค่แบบเอา ความขัดแย้ง ในใจเราออกไป แล้วก็ความไม่สบายใจนะคะ แต่มันเปลี่ยนการกระทำของเราด้วยนะคะทำให้เราเป็นคนที่แบบเวอร์ชันเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นค่ะ Observe those mental patterns and one by one choose to make a cognitive harmony by changing your behavior. ให้เราสำรวจ pattern ของจิตใจเราอะนะคะ แล้วก็ ลองแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราดู นะคะ สุดท้ายนี้นะคะเราก็เชื่อว่าทุกสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านโรงเรียนชุมชนรวมถึงระดับประเทศนั้นเนี่ยก็ย่อมมี diversity หรือความหลากหลายอยู่นะคะโดยเฉพาะความแตกต่างทางความคิดค่ะ แล้ว สังคมนะคะเราจะอยู่ได้ถ้าเรายอมรับความแตกต่างนะคะ สำหรับ episode นี้ต้องขออภัยในน้ำเสียงของเชาจริงๆนะคะพอดี รู้สึก เจ็บคอค่ะก็เสียงก็จะแหบแห้งนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Chawable Podcast สวัสดีค่ะ
และนี่คือ Chawable Podcast สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะเข้ามารับฟัง ถ้าคุณชอบ Chawable Podcast นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม หรือหากท่านมีคำถามสามารถถามคำถามได้ใน Facebook Page Chawable วันนี้ดิฉัน chawachawanee ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ